สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับเปิดดวงปังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มาดูกันว่าคลิปนี้ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไร บอกได้เลยครับว่าดีมากๆบอกแล้วเซอร์ไพรส์ตั้งแต่พฤษภาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมิถุนายนนี้อย่างที่บอกที่อุบไว้มันจะดีกว่าเดิม ดาวราชาโชคได้ถึงสามดวงโอ้โหสวยงามมากจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลจาก FASTTECT นะครับมูง่ายๆแบบมินิมอลเป็นหิ้งพระที่ทันยุคทันสมัย ขาเหล็กใหญ่ยาวไม่ยุบตัวเช็ดน้ำได้ติดตั้งง่ายทุกสถานที่เหมาะกับทั้งห้องพระห้องนอน ห้องรับแขกออฟฟิศโต๊ะทำงานต่างๆสวยงามครับ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสอบถามราคากันได้ที่ ไลน์ at FASTTECT ตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ครับผม เดือนมิถุนายนเป็นยังไงเรามาดูดาวย้ายกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธยกเข้าสู่ราศีพฤษภสองมิถุนายนมาต้นเดือนเลยเข้าเรือนการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวอาทิตย์ครับยกเข้าสู่ราศีมิถุนสิบห้ามิถุนายน ดาวพระพุธ เอาแล้วเห็นไหม ไม่ถึงครึ่งเดือนนะครับสองมิถุนาสิบแปดมิถุนานี่ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตราธิบดีนะดูดีแล้วก็สวยงามนะครับ ดาวอังคารครับยกเข้าสู่ราศีสิงห์สามสิบมิถุนายนแล้วก็ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์สามสิบมิถุนายนซึ่งตรงนี้เรายกยอดไปเดือนกรกฎานะอังคารกับศุกร์อ่ะเพราะว่าถือว่า เดือนนี้เขายังอยู่ที่กรกฎแล้วก็สร้าง คุณงามความดีให้กับดวงชะตาของท่านอย่างชัดเจนเต็มเดือนนะเต็มเดือนกันเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันเลย สังเกตไหมรูปดวงสวย อ่าดาวเรียงตัวกันดูดีเลย เริ่มต้นที่ดาวอังคารคือดาวประจำตัวของท่านดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาเลิกเลิกเศรษฐี ที่มันวุ่นวายอ่ะวุ่นวุ่นแล้วได้เงินอ่ะนะ ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎทีนี้ดาวอังคารดวงเดียวเนี่ยใช่ไหม กำลังมันยังไม่มากพอ มันต้องสรรหาดาวคู่มิตรของเขา ไอ้ซึ่งดาวคู่มิตรนั้นมันก็บังเอิญเสียเหลือเกิน ที่มันเป็นดาวการเงินของท่านนั่นก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็ยกย้าย เนี่ยเข้ามาสู่ราศีกรกฎตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาวันสุดท้ายอ่ะสามสิบเอ็ด พฤษภาทีนี้พอเขาย้ายมาปุ๊บวันที่หนึ่งนี่ก็แหมสวยงามตามท้องเรื่อง ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เขาเรียกว่าได้ดาวคู่มิตร แล้วดาวคู่มิตรนั้นจะให้คุณเต็มที่ส่งเสริมดี ก็ต้องอยู่แกนทวารนะแกนทวารก็มี ราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกรเห็นไหมเขาเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นแกนทวารก็จะส่งเสริมดวงชะตาได้อย่างชัดเจนรุ่งเรือง ลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวกับดาวการเงินไปอยู่ด้วยกันและอยู่ในเรือนหลักทรัพย์ ชัดเจนครับ แล้วดาวศุกร์นั้นนอกจากจะเป็น ดาวการเงินแล้ว การที่เขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ไม่ใช่แค่ เป็นคู่มิตรกับดาวอังคารอย่างเดียวตัวเขาเองก็มีดีเช่นเดียวกัน เพราะดาวศุกร์นั้นเมื่อย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎจะได้ตำแหน่ง ราชาโชคครับโอ้โหสวยงามเห็นไหม ดาวพฤหัสที่อยู่กับลัคนาท่านก็เป็นราชาโชค ดาวการเงินก็เป็นราชาโชคดาวประจำตัวก็เป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์โอ้โห ดูดีครับชัดเจน ดาวพระพุธบ้างสองมิถุนาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ก็คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าชื่อเสียงสังคม การยอมรับ การเดินทางในระยะใกล้การเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินเห็นไหม ชัดเจนก็พูดง่ายๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้ จะขยับขยายไปในจุดที่ดี ดาวพุธอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่สองมิถุนา ถึงสิบเจ็ดมิถุนาพอสิบแปดมิถุนาดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เข้มแข็ง ฉะนั้นทิศทางของดาวพุธ หมดเดือนพฤษภาไปแล้วที่โยกโยไม่แน่ไม่นอนจบ ดาวพุธพอเข้าสู่เดือนมิถุนาเดินดีเดินเร็ว เดินเข้าสู่ภพดีเรือนดีส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างชัดเจนการพูดการจาที่เตือนไปนักเตือนไปหนาในช่วงมิถุนาไอ้ช่วงพฤษภาเป็นยังไง ที่ต้องพูด ก็เรียกว่าอย่าพึ่งตกปากรับคำอย่าพึ่งอะไรตอนนี้พูดให้น้ำไหลไฟดับไปเลย <laughs> ดาวพุธเดินดีแล้วไง ดาวพุธเดินดีดาวพุธเข้าจุดดีแล้วเป็นเกษตราธิบดีพูดแล้วได้งานพูดแล้วได้เงินพูดแล้วได้รับการประสานงานติดต่อการเดินทางอะไรก็ราบรื่น การติดต่อสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างดูดีและชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ถัดมาก็คือดาวพระอาทิตย์ครับสิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนอ้าว อาทิตย์เข้ามิถุน ราชาโชคอีกแล้ว พฤหัส ราชาโชคศุกร์ราชาโชคอาทิตย์ราชาโชคแม่ นะอุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แล้วนี่ราชาโชคมันไม่ใช่ดวงเดียวครับ สามดวง โอ้โหคูณสามไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภพดีเรือนดีแล้วส่งผลดีต่อเรือนชะตาทั้งหมดพฤหัสก็ทับลัคนา ได้โกมุตเกณฑ์ อ่าอาทิตย์โยกหน้าดวงชะตาเป็นราชาโชค ดาวศุกร์ เป็นสี่แก่ลัคนาราชาโชคแถมได้อยู่กับคู่มิตร ช่วงนี้คิดอ่านฉลาดหัวไว นอกจากดาวอาทิตย์และดาวพุธจะอยู่กันที่ราศีมิถุนแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ถ้าท่านเป็นนักเรียนนักศึกษา ถ้าท่านกำลังเขาเรียกว่าอ่านเรียนเขียนอะไรต่างๆนานาจะได้รับความสำเร็จมีการสอบแข่งขัน ใช้ความรู้ความสามารถ ส่งงานแสดงผลงานพรีเซนต์งาน ยื่นพอร์ต ต่างๆนานา จะได้รับความสำเร็จสมหวังอย่างดี เป็นจังหวะที่ความรู้ การติดต่อเจรจาการสื่อสาร เป็นไปได้ด้วยความเขาเรียกว่าราบรื่นแล้วราบรื่นแบบรวดเร็ว ไอ้ที่ติดขัดมานานเนี่ย ตอนนี้คือ คุณจะงงเลยอ้าว มันก็ง่ายๆนี่หว่าทำไมที่ผ่านมามันยาก ก็นั่นแหละผลของดวงดาวที่มันยึกยักติดขัดอยู่ตอนนี้เดินเขาเดินเป็นปกติ เดินเป็นปกติและแถมยังเดินแบบเร็วซะด้วย พอเดินเร็วปุ๊บเดินเข้าฟังก์ชันปุ๊บเป็นไงทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนดูดีราบรื่นเรียบง่ายครับ สบายสบาย เวลาดูอ่ะเราดูภาพรวมก่อน ภาพรวมในเรื่องของหน้าที่การงานมันชัดเจนว่าประสบผลสำเร็จ เพราะดาวเจ้าเรือนการงานดาวพระเสาร์เข้าสู่เรือนลาภะ อ่านได้ว่ากัมมะลาภะแปลว่างานสำเร็จ คนสำราญงานสำเร็จ ถูกไหมดาวพฤหัสทับลัคน์เป็นโกมุตเกณฑ์แล้วก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคเราจะไล่ดาวใหญ่ๆก่อน ดาวเสาร์เนี่ยสองปีครึ่งส่งผลต่อดวงชะตาอันนี้ดูดี เห็นไหมดาวหนึ่งปีก็คือดาวพฤหัส หนึ่งปีถึงจะย้ายถึงจะเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสเข้าทับลัคนาโกมุตเกณฑ์ดีดีในแง่ไหนดีในแง่ของความสำเร็จเขาเรียกว่าเป็นดวงนักปราชญ์ ใครที่กำลังเสนอผลงานที่เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจ จะสำเร็จชัดเจนและดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเห็นไหมทิศทางงานก็สำเร็จ งานที่ทำด้วยการกระทำด้วยความหนักหนามันสำเร็จ ส่วนโชคความสำเร็จที่เป็นเหมือนกับลักษณะของโชคที่ว่าเออไอสิ่งที่มันยากสิ่งที่มันเคยยากมันจะง่าย เน้นเป็นในเรื่องของวิชาการ เน้นเป็นในเรื่องของคุณงามความดี การติดต่อสื่อสารแสดงผลงานดูดีมีความสำเร็จ ดาวพุธเดินและเข้ากับพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็เป็นราชาโชค นะพระอาทิตย์เป็นราชาโชคศุกร์ก็เป็นราชาโชคพฤหัสก็ราชาโชคคูณสาม และพุธก็เป็นเกษตรโอ้โห ดูดีอังคารก็มหัตกรรมโกลาฤกษ์ แล้วตำแหน่งดาวเป็นไงเรียงร้อยเป็นมาลัยเห็นไหม เรียงกันสวยงาม นะยิ่งในช่วงจังหวะวันวันกลางๆเดือนเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยเข้ามาต่อตรงนี้เข้ามาต่อตรงนี้ นะเนี่ยก่อนก่อนที่พระจันทร์จะจะมาอยู่วันนี้สามสิบมิถุนาพระจันทร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยพระจันทร์มาต่อตรงนี้มันจะได้รูปดวงสวยเรียงตัวกัน นะดูดีเลยครับชาวลัคนาราศีเมษนะ รูปดวงก็ ดาวเรียงตัวกันดีแล้วเป็นดาวดีๆตำแหน่งดีมาตรฐานดี อย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทายยังไงให้มันเสีย <laughs> นะไม่รู้จะทายยังไงให้มันเสียเข้าสู่ก็เรียกว่าเอาง่ายๆพูดง่ายๆดวงทุกดวงนะครับมันมีเรื่องของความ จะให้ ดีเนี่ย มันแยกแยะออกไปในดวงแต่ละท่านซึ่งเป็นดวงส่วนบุคคล ทิศทางภาพรวมชาวลัคนาราศีเมษทั้งหมด เป็นไปตามนี้คือดูดี ชัดเจนตามที่บรรยายไปเพราะว่าดาวส่วนใหญ่ ย้ายมาเป็นราชาโชคทั้งสามดวงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในภพเสียแบบนี้มันต้องทายดีอย่างเดียว แต่ทีนี้ดีของเขากับดีของเรามันไม่เท่ากัน นะวาสนากำเนิดเป็นยังไงแต่ละคนมันนี้มันแยกแยะ นะมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องกระทบดวงชะตาเดิมในพื้นกำเนิดด้วยว่ามันจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่อย่างเงี้ยมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษทั้งหมดเนี่ย นะครับ การเงินนะชัดเจนที่สุดเอาง่ายๆคุณจะเห็นชัดเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคดาวการเงินเป็นราชาโชคเนี่ยไม่ต้องไปทายเยอะนะ ทายดีดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำเป็นไง เออเห็นไหม ถึงได้กินตำแหน่งราชาโชคที่ราศีกรกฎนี่ไง นะครับแล้วก็ทุกอย่างมั่นคงชัดเจน มีแต่เรื่องดีๆอ่ะการงานสำเร็จการเงินเดินดีการติดต่อการเจรจาการเดินทางการยอมรับต่อสังคม ชัดเจนมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สุดท้ายก็คือดาวพระเกตใช่ไหมดาวพระเกตเป็นไง ดาวพระเกตก็อยู่ในภพที่ห้าก็เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของบุตรบริวารนะ เออบางคนนี่เขาเรียกว่า สายมูเนี่ย เขาเรียกว่าต้อง ถ้าชอบนะอันนี้ส่วนบุคคลนะถ้าชอบในเรื่องสายมูเนี่ยต้องบูชาเอ่อพวกกุมารพวกอะไรพวกนี้เด็กๆเพราะอะไรดาวพระเกตเข้าเรือนปุตตะ นะอันนี้สำหรับท่านที่ชอบเขาเรียกว่า ความชอบส่วนบุคคลห้ามกันไม่ได้ชอบในเรื่องของการมูการบูชานับถือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเนี่ยถ้าเดือนนี้ ในช่วงเนี้ย ต้องพวกกุมารพวกเด็กๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยเนี่ยจะส่งผลดีต่อดวงชะตา แต่ไม่ต้องห่วงครับ ดาวเนี่ยมันบอกไว้หมดแล้วดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษการเงินก็สำเร็จการติดต่อผลงานการยอมรับ การงานทุกอย่างดีอย่างชัดเจนความสุขก็ดูดีเพราะอะไรความรัก ดาวพระศุกร์คือดาวคู่ครอง ดาวอังคารคือดาวประจำตัว ดาวอังคารกับดาวคู่ครองก็คือดาวประจำตัวกับดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่รวมกันแล้วเขาก็เป็นคู่มิตรกันสุขปากหวานอังคารรับเอานี่นะครับสวยงามชัดเจนพูดง่ายช่วงนี้ความคิดเห็นท่านที่แต่งงานแล้วนี่ไม่ต้องพูดนะบอกจะเจอคนใหม่ไหมบ้าหรือเปล่า <laughs> นะ เอาใครที่มีคู่ครองแต่งงานมีครอบครัวความสัมพันธ์ดีขึ้นพูดจากันรู้เรื่องขึ้น ความคิดเห็นตรงกันขึ้นนี่ใช่ไหม จะซื้ออะไรจะใช้จ่ายอะไรจะลงทุนจะคิดอ่านทำอะไรความคิดเห็นมันมีจุดจบ อ่ามันมีข้อสรุปที่สามารถดำเนินต่อไปได้ นะแต่ถามว่าถ้าใครยังโสดเป็นไงก็แหมไม่ต้องห่วงครับ โอกาสดีเลยทีเดียวนะโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าดาวพฤหัสทับลัคเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะ แถมดาวคู่ครองกับดาวประจำตัวก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วด้วยยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่ก็ขอให้โชคดีครับลัคนาราศีเมษไม่มีอะไรคุยเยอะแยะมันมีแต่เรื่องดีๆนะมันมีแต่เรื่องดีๆเพียงแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราก็อย่าประมาทพลาดพลั้งสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดาวพฤหัสมาทับลัคเนี่ย คิดดีทำดี ปฏิบัติดี นะ ทำสิ่งที่เป็นกุศล ไม่เอาเปรียบไม่คดโกงใคร ชีวิตดีแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนี่คือ การอ่านแผนที่ดวงดาวที่ทำให้ท่านได้รู้ ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษดำเนินชีวิตด้วยมีความสุขครับ ไม่ประมาททำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับและถ้าคิดถึงเรื่องมูก็หิ้งพระมินิมอลนะครับมูง่ายๆแบบมินิมอล คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับแล้วก็ ก่อนจะจากไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ ในช่วง เดือนถัดไปสปอนเซอร์ก็ยังรับอยู่นะใครสนใจที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาได้เลยยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ ฝากสวัสดีชาวลัคนาราศีเมษครับยังไงดวงชะตาในเดือนนี้โอ้โหไม่รู้จะทายยังไงมันดีจริงๆเฮงเฮงปังปังรวยรวยสวัสดีครับ